สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube by ตะวันนะคะ สอนสดๆไลฟ์สดๆแบบนี้จะแจ้งให้พี่ๆน้องๆทราบล่วงหน้า อย่างน้อย สอง วันค่ะ ใครที่สนใจอยากเข้าติวสดๆไลฟ์สดๆแบบนี้ มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ จากคอมเมนต์ไว้ในแชทสด กดเข้าไปใต้คลิปแล้วเห็นแชทสด หรือว่าคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยค่ะ ทุกคำถามจะตอบสดๆนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งถึงสองครั้งที่นี่ ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้มีข่าวดีสำหรับเดือนมิถุนายนค่ะ หลังจากที่เราได้รับข่าวสารจาก YouTube ร่วมกันว่ากฎและระเบียบของการทำช่อง YouTube นั้นจะเข้มงวดขึ้น เราก็ได้รับข่าวดีค่ะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับคนที่รักการทำคลิปสั้น Short Clip คลิปที่มีความยาวไม่เกินหนึ่งนาที จะสามารถเปิดสร้างรายได้แล้วก็ได้รายได้อย่างงอกงามมากค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของการทำ Short Clip ด้วยกันค่ะ ประกาศจาก YouTube โดยตรงนะคะสำหรับ Short Clip YouTube จะได้รับเงินสนับสนุนหรือพูดง่ายๆ ได้รับการลงโฆษณาเพิ่มมากขึ้นจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ใช้การลงโฆษณาผ่านช่อง YouTube นะคะ และเขาให้ความสนับสนุนในการลง Short Clip ใครก็ตามที่ทำ Short Clip แล้วมียอดคนกดติดตามและผู้ชมเยอะเป็นจำนวนมาก คลิปเหล่านั้นจะได้รับรางวัลพิเศษเป็นผลตอบแทนในการทำคลิป นี่คือข่าวดีสำหรับยูทูบเบอร์สายคลิปสั้นค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ยูทูบเบอร์ครีเอเตอร์ที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา จะได้รับเหรียญเพิ่มในการทำ Short Clip แล้วมีผู้รับชมจำนวนมาก และกำลังพัฒนาให้รายได้กระจายอย่างทั่วถึงทั่วโลกค่ะ สำหรับพี่ๆน้องๆชาวไทยที่เป็นสายยูทูบเบอร์คลิปสั้นแล้วมียอด ผู้ชมต่อยอดคลิปสั้นเป็นจำนวนมาก รอรับเงินเป็นผลรางวัลค่าโฆษณาจากการทำ Short Clip ของท่านได้เลยจ้า ซึ่งทาง YouTube ประกาศว่า นโยบายนี้จะทั่วถึงภายในปีนี้นะคะ นี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับครีเอเตอร์สาย Short Clip ค่ะ มารู้จักกับคลิปสั้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปสั้นหรือ Short Clip คือคลิปที่ถ่ายในแนวตั้งของโทรศัพท์มือถือ มีขนาด เก้าคูณสิบหก และมีความยาวตั้งแต่ สิบห้า วินาทีขึ้นไปจนถึง หกสิบ วินาที ส่วนคลิปที่มีความยาวไม่ถึง สิบห้า วินาที ไม่จัดว่าเป็น Short Clip หรือคลิปสั้นนะคะ เวลาถ่ายทำ Short Clip ต้องมีความระมัดระวัง เวลาเราใช้การตัดต่อ ห้ามทำให้ไซส์เพี้ยนจาก เก้าคูณสิบหก นะคะ ไม่งั้นก็ไม่เป็น Short Clip ค่ะ วิธีทำ Short Clip ให้มีประโยชน์มากที่สุดกับคนที่กำลังต้องการยอด Subscribe ให้ฝากพูดฝากลงไปในคลิปนะคะ ว่าฝากกดติดตามฝาก Subscribe หรือใส่ปุ่มกดติดตามเพิ่มใน Short Clip ก็ได้ค่ะ เพื่อกระตุ้นให้ผู้ชม Short Clip กดติดตามคลิปของเรา และผู้ชมแบบนี้คือ เอฟ ซี หรือแฟนพันธุ์แท้ของเราที่กดติดตามกด Subscribe ให้ เพราะอยากดูคลิปเราจริงๆ และติดตามผลงานเราจริงๆ โปรดใช้ประโยชน์จาก Short Clip ให้ได้มากที่สุดค่ะ คำเตือนสำหรับคนที่ฟังประกาศข่าวดีประจำเดือนมิถุนายนคลิปนี้นะคะ คำเตือนสำหรับคลิปสั้นหรือ Short Clip คลิปสั้นจะไม่ถูกนับชั่วโมงรวมในการสะสมเพื่อเปิดสร้างรายได้สำหรับช่องใหม่ที่กำลังต้องการยอด Subscribe สี่พัน ชั่วโมง Short Clip จะไม่เอาชั่วโมงไปรวมในการเปิดสร้างรายได้ วาย พี พี หรือการเข้าร่วมโปรแกรม Partner ของ YouTube ในการทำ Google AdSense นะคะ นี่คือคำเตือนและข้อควรระวังค่ะ สำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่านที่กำลังต้องการสะสมชั่วโมงให้ครบ สี่พัน ชั่วโมง และสะสมจำนวนยอด Subscribe ให้ครบ หนึ่งพัน Subscribe วิธีการลง Short Clip จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการให้ได้ยอดคนกดติดตาม หรือคนกดยอด Subscribe จากแฟนพันธุ์แท้หรือคนที่ชอบผลงานของเราจริงๆ เป็นกลุ่มคนแฟนคลับที่เหนียวแน่นและจะติดตามดูเราตลอดไป ให้เราใช้วิธีการลง Short Clip แต่ ข้อควรระวังที่เตือนไปแล้วนะคะ การทำ Short Clip ชั่วโมงที่ได้จาก Short Clip จะไม่ถูกนำไปรวมในการเปิดสร้างรายได้ ไม่ถูกนำไปรวมใน สี่พัน ชั่วโมงนั่นเองค่ะ มาดูเงื่อนไขในการสะสมชั่วโมง เป็นเงื่อนไขที่ถูกเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด การรับชมเนื้อหาประเภทใดบ้างที่จะนับรวมมาเป็นเวลาในการรับชมของวิดีโอสาธารณะ ชั่วโมงที่จะถูกนับรวมใน สี่พัน ชั่วโมงจะต้องเป็นคลิปที่เปิดเป็นสาธารณะเท่านั้น การได้รับสิทธิ์เข้าร่วม วาย พี พี จะนับเฉพาะเวลาในการรับชมที่เข้าเกณฑ์จากวิดีโอที่เป็นสาธารณะอยู่เท่านั้น วิดีโอไหนที่ถูกแจ้ง ฟ้องร้องลิขสิทธิ์หรือว่าฟ้องร้องกฎชุมชนแล้วเราปิดเป็นส่วนตัว ชั่วโมงจะไม่ถูกนับรวมอยู่ใน วาย พี พี หรือการเปิดสร้างรายได้นะคะ วิดีโอที่เล่นในชั้นวางหรือในโซนที่อยู่ในเรื่องราวและวิดีโอสั้นหรือ Short Clip เป็นวิดีโอที่เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญโฆษณาจะไม่ถูกนับรวมในการได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรม วาย พี พี นี่คือประกาศอัปเดตตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนา สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป Short Clip เวลาที่ได้จาก Short Clip สำหรับช่องใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ จะไม่ถูกเอาชั่วโมงมานับรวมใน สี่พัน ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นที่บอกไปแล้วว่า Short Clip จะทำให้เราได้ยอดผู้ติดตามเยอะมาก เมื่อเราได้ยอดผู้ติดตามตามความต้องการแล้วขอให้หยุดลง Short Clip ทันทีค่ะ และหาข้อมูลและศึกษาเกี่ยวกับการลงคลิปปกติเพื่อสะสมชั่วโมงให้ครบ สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ประกาศฉบับใหม่จาก YouTube เรื่อง Short Clip จะมีประโยชน์กับช่องที่เปิดสร้างรายได้แล้วนะคะสำหรับสายยูทูบเบอร์ที่ชอบทำ Short Clip แล้วมียอดผู้ชมจำนวนมาก เราสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้แล้วจ้า ซึ่งตอนนี้เริ่มใช้ในประเทศอเมริกาแล้วนะคะ ส่วนทั่วโลกกำลังจะครอบคลุมในเร็วๆนี้ YouTube บอกว่าสามารถครอบคลุมทั่วโลกได้ก่อนสิ้นปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด จ้า หวังว่าเทคนิคดีๆที่แชร์สำหรับวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคดีๆและข่าวสารดีๆจากการทำช่อง YouTube สำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังเรื่องการทำ Short Clip ให้เป็นประโยชน์ท้ายคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้าขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามกด Subscribe อยากดูคลิปย้อนหลัง ดูคลิปเก่าๆในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube เพียงพิมพ์คำค้นหาในช่องค้นหาของ YouTube หรือ Google ว่าติวเข้ม ตามด้วยคลิปที่อยากดูนะคะ เช่น เลือกดูตาม playlist ก็ได้ค่ะ ติวเข้มสอนทำปกคลิป ติวเข้มตั้งค่าคลิป ติวเข้มตั้งค่าช่อง เท่านี้ก็จะเจอคลิปดีๆของช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube แล้วนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคดีๆในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube หากคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกัน กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ